สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีบทเรียนภาษาไทยที่น่าสนใจมาฝากเด็กๆ ให้ได้เรียนรู้กัน แต่เอ๊ะ เราจะได้เรียนเรื่องอะไรนั้น ครูก็จะมีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆได้ทายก่อน คำนั้นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เราไปลองหาคำตอบกันได้เลยค่ะ ปริศนาคำทาย อะไรเอ่ย เป็นห้องเล็กๆ เคลื่อนที่ด้วยไฟฟ้านำพาคนขึ้นลงได้ อยู่ในอาคารสูง เด็กๆช่วยกันคิดหน่อยนะคะ ว่าอะไรที่เคลื่อนที่ด้วยไฟฟ้า แล้วก็อยู่ในอาคารสูง เฉลย คำตอบก็คือ ลิฟต์นั่นเองค่ะเด็กๆ อะไรเอ่ย เล่นเกมดูหนัง ฟังเพลงก็ได้ ไว้เรียนออนไลน์ ใช้สื่อสารกัน คำนี้เด็กๆน่าจะคุ้นเคยกันดี แล้วก็ใช้กันทุกวันแน่นอน คือคำว่าอะไรเอ่ย เฉลย คำว่า โทรศัพท์นั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าโทรศัพท์ และคำที่เราทายกันก่อนหน้านั้น คือคำว่าลิฟต์ ทั้งสองคำนี้จะมีพยัญชนะที่เราไม่ออกเสียงอยู่ แล้วเด็กๆสังเกตเห็นเครื่องหมายอะไรไหมคะ แน่นอนค่ะ มีเครื่องหมายหนึ่งที่จะทำให้พยัญชนะตัวนั้นไม่ออกเสียง ก็จะตรงกับที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้ นั่นก็คือ คำที่มีตัวการันต์ จะมีลักษณะเป็นอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ คำที่มีตัวการันต์ คือคำที่มีไม้ทัณฑฆาตใช้กำกับอยู่บนพยัญชนะที่แสดงให้รู้ว่าไม่ต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นค่ะ ไม้ทัณฑฆาตคือเครื่องหมายที่เขียนไว้บนพยัญชนะเพื่อไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะตัวนั้น ตัวที่เขียนเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับไว้นั้นจะเรียกว่าตัวการันต์ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจหลักของการใช้ตัวการันต์ได้ง่ายขึ้น เด็กๆมาสังเกตตัวอย่างนี้กันนะคะ จากตัวอย่างคำว่ารัก หลายคนเคยเข้าใจว่าตัวการันต์กับไม้ทัณฑฆาตจะเป็นตัวเดียวกัน จริงๆแล้วตัวการันต์กับไม้ทัณฑฆาตจะไม่ใช่ตัวเดียวกันนะคะ คำว่ารักนี้จะมีสฤษีและไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ข้างบน ซึ่งไม้ทัณฑฆาตก็คือเครื่องหมายที่กำกับอยู่บนพยัญชนะตัวที่เราไม่ต้องการออกเสียง ส่วนตัวการันต์ก็จะเป็นตัวที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับไว้ ดังนั้น ตัวการันต์ที่เราใช้เรียกกันก็คือ ตัวอักษรที่ไม่ออกเสียง ซึ่งมีไม้ทัณฑฆาตกำกับไว้อยู่ด้านบนนั่นเองค่ะ ลักษณะของตัวการันต์จะเขียนไว้ท้ายพยางค์หรือคำ หรือเราอาจจะเขียนแทรกในระหว่างคำ ซึ่งตัวการันต์อาจมีหนึ่งตัวหรือสองตัว หรืออาจจะมีสระผสมอยู่ด้วยก็ได้ คำที่เราใช้ตัวการันต์นั้นส่วนใหญ่จะเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศ เพราะการใช้ตัวการันต์จะทำให้คงรูปของการสะกดของพยัญชนะต้นแบบเอาไว้โดยวันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างของตัวการันต์ที่ใช้ในหลายลักษณะมาให้เด็กๆได้ดูกัน เราไปดูกันเลยนะคะ ตัวอย่างคำที่มีตัวการันต์ตัวเดียวอยู่ท้ายคำ เช่น สัตว์ สิทธิ์ สงฆ์ ยักษ์ ซึ่งตัวที่ขีดเส้นใต้ก็คือตัวการันต์ของคำนั้นค่ะ ตัวอย่างคำที่มีตัวการันต์ตัวเดียวอยู่กลางคำ เช่น ก๊อป ฟิล์ม ช็อก ตัวอย่างคำที่มีตัวการันต์สองตัวอยู่ท้ายคำ เช่น ภาพยนตร์ คณิตศาสตร์ ดวงจันทร์ ตัวอย่างคำที่มีตัวการันต์สามตัว ซึ่งจะมีคำที่ใช้ในภาษาไทยอยู่น้อยมาก ในวันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างคำว่า พระลักษณ์ เป็นชื่อตัวละครในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ ตัวที่คุณครูขีดเส้นใต้นั้นจะเรียกว่าตัวการันต์ ตัวอย่างคำที่มีตัวการันต์กำกับพยัญชนะและสระ เช่น บริสุทธิ์ พืชพันธุ์ กษัตริย์ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของคำที่มีตัวการันต์ไปแล้ว ก็จะสรุปได้ว่าตัวการันต์ก็คือพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับไว้ แล้วเราก็จะไม่ออกเสียงพยัญชนะนั้น ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษาตัวอย่างไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็จะมาเข้าสู่กิจกรรมที่เด็กๆจะต้องได้ทำกัน นั่นก็คือกิจกรรมลับสมองลองทำข้อสอบ เด็กๆพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ กิจกรรมลับสมองลองทำข้อสอบ ครูมีเวลาให้เด็กๆได้ค้นหาคำตอบ หนึ่งนาที พร้อมแล้ว เริ่ม หมดเวลา เรามาดูเฉลยเพื่อตรวจสอบคำตอบกันนะคะ ข้อหนึ่ง คำในข้อใดมีตัวการันต์สองตัว คำตอบก็คือ คอควาย คำว่าจัน ซึ่งคำว่าจันจะมีตัวการันต์สองตัว ก็คือทอทหารและรอเรือ จะมีไม้ทัณฑฆาตกำกับไว้ด้านบน เราก็จะไม่ออกเสียงพยัญชนะสองตัวนี้ค่ะ ข้อสอง บริสุทธิ์ ควรเติมตัวการันต์ใดลงในช่องว่าง คำตอบก็คือ ขอไข่ เติมตัวทอธงสระอิและไม้ทัณฑฆาตค่ะ ถูกกันบ้างไหมคะเด็กๆ สำหรับบทเรียนเรื่องคำที่มีตัวการันต์ก็หมดเวลาลงแล้ว คุณครูหวังว่าเด็กๆจะสามารถนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปใช้ในการเรียนวิชาภาษาไทย ไว้เรามาพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ